แล้วตอนที่พี่อยู่ที่โรงเรียนค่ะ พี่เคยคิดบ้างไหมคะว่าเราจะเข้ากับคนอื่นได้ไหมหรือว่าเราจะมีพฤติกรรมที่ไม่สามารถเข้ากับคนอื่นได้
เราจะทำให้คนอื่นยอมรับเนี่ยเราต้องเริ่มปรับตัวเราก่อน ถ้าเราปรับตัวเราเนี่ยคนอื่นก็จะเข้าหาเราเองครับ เชื่อไหมพี่สอบเนี่ยพี่ตั้งใจสอบพี่ได้ที่หนึ่งของห้องนะตอนม.5
โอ
โอ้ที่หนึ่งของห้องนะครับผมอยากรู้ว่าความสามารถพิเศษของพี่คืออะไรเหรอครับ
้
เออให้พี่พูดได้ใช่ไหม
ได้เลยครับจัดมาเลยครับ
เออก่อนที่พี่จะมีบัตรนะพี่ไปเห็นคลิปหนึ่งอ่ะเขาสอนแฮกช่องแฮกเฟซบุ๊กอะไรเงี้ยเชื่อไหม
อย่าบอกนะ
พี่เรียนจาก YouTube อ่ะ2 วันอ่ะผมพี่แฮกเฟซผออะ
เรา คือ OIC อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมชื่อต้นกล้าครับ
สวัสดีครับผมชื่อตินนะครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อใจใจค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อปุณยสิทธิ์ สววิบูลย์ครับ
ตอนนี้พี่ปุณกำลังทำอะไรอยู่
ก็ตอนนี้นะครับผมก็เรียนปวสครับทุกวันอาทิตย์ผมเรียนสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจครับ แล้วก็ที่บ้านเนี่ยผมก็ใช้เวลาว่างกับการเล่นไวโอลินบ้างซ้อมเปียโนบ้างหรืออาจจะเล่นเกม Xbox
อ๋อ
กับน้องครับผม
งานอดิเรกของพี่คือเรื่องดนตรีใช่ไหมครับเล่นดนตรี
ใช่ครับผมดนตรีกับเกมครับ Battlefield
อ่าสนุกเลย
เออแล้วพวกน้องๆนี่เล่นดนตรีบ้างไหมครับเอาน้องก่อนก็ได้
หนูหนูเล่นวิโอลาค่ะ
โอ้วิโอลาเสียงทุ้มกับไวโอลินนิดนึงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
น้องเล่นไหมครับ
ผมเล่นคีย์บอร์ดเปียโนแล้วก็ร้องเพลงได้ครับ
เปียโนแนวคลาสสิกหรือแนวอะไรครับ
เป็นป๊อปครับผมคลาสสิกแต่จริงๆคลาสสิกผมเล่นได้แต่ผมไม่ค่อย
โอ้พอ
admire เท่าไหร่ครับ
พี่ก็เคยเล่นคลาสสิกอยู่แต่ก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ครับ
อ่ะ
แล้วน้องล่ะมีอะไรเล่นไหมครับหรือพวกกลองนี่ชอบไหม
เล่นกลองกับร้องเพลงครับ
โอ้
ร้องเพลงแบบชาวร็อกเลยครับ
น้องคนเล็กพี่เนี่ยอายุใกล้ๆน้องเลยชอบกลองเหมือนกันเลยเออ
แล้วตอนที่พี่ทำงานนะคะที่มูลนิธิเป็นพี่เลี้ยงอะค่ะพี่ทำเป็นวันไหนบ้างคะหรือว่าเป็นพาร์ทไทม์
ผมทำจันทร์ถึงศุกร์ครับไปเช้าเย็นกลับเข้างาน8ไม่เกิน8 โมงครึ่งเลิกงาน4 โมงครึ่งครับ
ในชีวิตประจำวันพี่ทำอะไรบ้างครับ
ก็เอาวันหยุดหรือวันที่ไปทำงาน
หืม วันหยุดวันหยุด
เอาวันหยุดครับ
วันหยุดเหรอประจำวันพี่ส่วนใหญ่พี่ก็ถ้าพี่ไม่ซ้อมไวโอลินไม่ซ้อมกลองหรือไอ้พวกเปียโนอะไรเงี้ยพี่ก็จะมานั่งเล่นเกม
วันหยุด
Xbox น้องเล่นเปล่า
อุ้ย
ไม่เล่นเลยครับ
เฮ้ย
โอ้ยพี่เล่นผับ
อ๋อ
เกม
จีด้วย
เกมเกาหลีเลยครับ
PUBG
ตอนพี่เรียนโรงเรียนแบบกับคนทั่วไปหรือว่าโรงเรียนเฉพาะครับ
เออให้พี่เท้าความแต่ต้นเลยไหม
อ่ะได้เลยครับ
ตั้งแต่ต้นนะพี่เรียนสุนทราตอนนั้นนะพี่ยังไม่มีบัตรคนพิการเนื่องจากครอบครัวพี่เนี่ยเป็นหมอหมอใหญ่ทั้งคู่เลยอะแม่ก็เป็นหมอพ่อเป็นผู้อำนวยการหมอ ก็เลยไม่ค่อยยอมรับเท่าไหร่ก็เลยส่งไปเรียนโรงเรียนปกติก่อนพอจบมต้นมาเนี่ย พ่อก็คิดละเอ๊ะจะไปเรียนไหนดีวะม.ต้นเนี่ยมันก็มีประวัติศาสตร์ละก็เนื่องจากยังไม่มีบัตรก็เหมือนไม่มีสิทธิ์ ก็เลยไปทำบัตรก่อนแต่พอไปทำบัตรเนี่ยพี่ๆคืออะไรรู้ไหมหมอทุกคนนะบอกเป็นอแต่ตอนไปทำบัตรหมอให้เป็น LD
อ้าว
อ้าว
และตอนนี้บัตรก็ยังเป็น LD อยู่แล้วพอจากได้บัตรมาเนี่ยผมก็ไปสมัครเรียนที่วัดราชา
งงเลยครับ
วัดราชานี่เขาดีมากนะครับเขาเป็นได้รางวัลเบสพลาสติกเนาะในการจัดการเรียนรวมก็จบวัดราชาที่นั่นครับ
แล้วตอนที่พี่อยู่ที่โรงเรียนค่ะพี่เคยคิดบ้างไหมคะว่าเราจะเข้ากับคนอื่นได้ไหมหรือว่าเราจะมี พฤติกรรมที่ไม่สามารถเข้ากับคนอื่นได้
เราจะทำให้คนอื่นยอมรับเนี่ยเราต้องเริ่มปรับตัวเราก่อน พอเราปรับตัวเราเนี่ยคนอื่นก็จะเข้าหาเราเองครับ
อยากรู้ว่าความสามารถพิเศษของพี่คืออะไรเหรอครับ
ให้พี่พูดได้ใช่ไหม
ได้เลยครับจัดมาเลยครับ
ก่อนที่พี่จะมีบัตรนะพี่ไปเห็นคลิปหนึ่งอ่ะเขาสอนแฮกช่องแฮก Facebook อะไรเงี้ยเชื่อไหม
อย่าบอกนะ
พี่เรียนจาก YouTube อ่ะ2 วันอ่ะผมพี่แฮกเฟซผอ.ซึ่งเชื่อไหมมันตอนนั้นนะไม่รู้อะไรโดนบันดาลนะเหมือนแบบเด็กออทิสติกมันจะมีความคิดนี้คือแบบพอรู้แล้วต้องลอง พอลองไปเนี่ยโหได้เรื่องเลยเนื่องจากตอนนั้นไม่มีบัตรด้วยโอ้โหเป็นคดีความเลยครับตอนม.ต้นนี่พี่บอกตรงนะพอไม่มีบัตรเนี่ยพี่พอคนอื่นมาล้อเนี่ยพี่จัดการไงนะพี่แฮกหมดเลย คนเนื่องจากอันนี้พี่บอกตรงนะพี่แบบพี่รู้สึกว่าคนอื่นมันไม่โอเคกับพี่พี่ต้องโอเคกับมันไหมอะไรอย่างนี้ตอนม.ต้นนะแต่พี่มาปรับได้เนี่ยตอนเข้าวัดราชา
ก็ใน ออทิสติกเองเนาะจริงๆแต่ละช่วงวัยเขาก็จะมีปัญหาที่แตกต่างกันนะครับโดยสิ่งที่สำคัญอันหนึ่งคือการปรับตัวกับคนอื่นเนาะในแต่ละช่วงเขาก็จะมีปัญหาการปรับตัวนะครับมีทักษะสังคมที่ไม่เหมาะสมในบางเรื่องนะครับเพราะฉะนั้นปัญหาแต่ละช่วงวัยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ไม่เหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นจึงมีความจำเป็นที่จะต้องได้รับการดูแลต่อเนื่องนะครับอย่างน้อยถ้าเขามีแพทย์ประจำที่ดูแลอย่างต่อเนื่องนะครับก็ แล้วก็มีการนัดติดตามอย่างสม่ำเสมอนะครับเวลามีปัญหาอะไรก็จะได้มาพูดคุยแก้ปัญหาร่วมกันนะครับก็จะทำให้เขามีการพัฒนาที่ดีขึ้นเพราะฉะนั้นการดูแลด้านสุขภาพจิตเองเนาะเป็นสิ่งสำคัญสำหรับออทิสติกนะครับที่จะต้องมีการดูแลต่อเนื่องแต่ว่ามีพฤติกรรมบางอย่างที่จะต้องปรับให้เหมาะสมยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นการดูแลด้านสุขภาพจิตอย่างต่อเนื่องเองจึงเป็นเรื่องที่จำเป็นนะครับที่จะต้องทำอย่างต่อเนื่องเพื่อให้เขาสามารถพัฒนาตัวเองได้เต็มศักยภาพของเขา มากที่สุดคำว่าสุขภาพจิตจริงๆเป็นคำรวมๆเนาะเพราะมันครอบคลุมเรื่องตั้งแต่การกระตุ้นพัฒนาการการฝึกเฉพาะทางไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมบำบัดการทำพฤติกรรมบำบัดนะครับพวกนี้ก็คือบริการสุขภาพจิตหมดรวมถึงการให้คำปรึกษาหรือว่าการให้คำแนะนำต่างๆการประเมิน อาการเป็นระยะดูการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับจริงๆตรงนี้ก็คือบริการสุขภาพจิตทั้งหมดนะครับค่อยๆปรับตามปัญหาของเด็กแต่ละคนนะครับตามที่แพทย์กับผู้ปกครองประเมินร่วมกันรวมถึงข้อมูลจากคุณครูที่ทางโรงเรียนให้มานะครับจะใช้ข้อมูลหลายๆทางประกอบกันเพื่อดูว่าโอเคเด็กคนนี้เองยังมีอะไรที่ต้องแก้ไข หรือว่าการประเมินสภาพจิตว่าโอเคเด็กมีความเครียดเรื่องอะไรหรือว่ามีอาการบางอย่างที่ยังไม่เหมาะสมเช่นมีการหมกมุ่นบางอย่างมากเกินไปจะไม่สนใจอย่างอื่นตรงนี้เองก็ต้องมาแก้ไขต่อไปครับส่วนใหญ่ก็เป็นการประเมินเป็นระยะอย่างต่อเนื่องตามปัญหาของเด็กครอบครัวเองต้องคอยสังเกตพฤติกรรมแล้วก็มีการพูดคุยกับแพทย์ที่ดูแลแล้วก็นำมาปรับที่บ้านต่ออย่างต่อเนื่องนะครับ ก็คือตรงนี้เองถ้าทำต่อเนื่องคิดว่าเด็กจะพัฒนาขึ้นได้มากนะครับเพราะฉะนั้นครอบครัวคือ หรือว่าจุดที่สำคัญที่สุดเนาะเพราะว่าเป็นคนที่เห็นเด็ก มากที่สุดนะครับจะรู้ว่าเขามีอะไรบ้างที่ยังเป็นปัญหาอยู่นะครับนะส่วนที่เหลือก็คือเป็นข้อมูลจากทางโรงเรียนเพราะเด็กส่วนหนึ่งก็คืออยู่ที่โรงเรียนด้วยข้อมูลจากคุณครูก็ถือว่าสำคัญนะครับที่จะเอามาประกอบ
พี่ปุณได้สังเกตน้องๆไหมคะว่าน้องๆได้มีความเครียดอะไรบ้างไหมคะ
พี่ก็สังเกตตลอดครับอย่างบางคนเนี่ยสมมติคุยคนเดียวเนี่ยพี่ก็ต้องเข้าไปถามเนื่องจากที่พี่เนี่ยเป็นครูพี่เลี้ยงเนาะต้องคอยดูแลก็ถามว่ามีอะไรหรือเปล่าบางคนก็บอกว่าแบบเครียดอยากมีเพื่อนคุยก็เราก็ต้องไปคุยกับเขาซึ่งหลายคนเนี่ยพฤติกรรมต่างกันบางคนอาจจะมีอาละวาดเราก็ต้องแบบประเมินสถานการณ์ด้วยนะว่าเราต้องจัดการไงเช่นมีอาละวาดเนี่ยเราต้องเข้าไปปลอบเขาไม่ใช่แบบ
ก่อนเลยพี่
ไปอาละวาดตอบเขามันก็ไม่ใช่มันไม่ใช่ความแรงเราต้องปลอบโยนด้วยความเมตตาครับ
ครับผม
แล้วพี่ปุณตัวกิจกรรมฟื้นฟูเกี่ยวกับสุขภาพจิตอะค่ะ พี่ปุณแบบมีอะไรบ้างคะ
โอ้ที่มีหลายอย่างเลยครับถ้าสำหรับน้องเล็กๆเนี่ยที่แบบกล้ามเนื้อมือไม่แข็งแรงก็จะมีการฝึกออกกำลังกายการแอโรบิกหรือบางคนชอบศิลปะเนี่ยมวยมูที่ก็จะมีการฝึกศิลปะที่ชื่อว่า Art Story ครับผม
อือหือ
หรือใครที่เก่งเทคโนโลยีเนี่ยเราสามารถฝึกไปเป็นเด็กสำนักงานที่อยู่ชั้น4ได้อย่างพวกผมเนี่ยเสื้อสีเทาเนาะจะเป็นการฝึกของโครงการ iReach Center ซึ่งเป็นศูนย์ส่งเสริมบุคคลออทิสติกครับ
แล้วไอตัวมูลนิธิอะค่ะเขาก็คือรับแบบว่ารับคนที่เป็นด้านออทิสติกอย่างเดียวหรือว่าเป็นนั่นอย่างเดียว
ของตรงเขารับโมที่เราเนี่ยเปิดกว้างนะครับอย่างพี่เนี่ยบัตรเป็น LD นะเขายังรับเลยพวกอาจารย์ชูศักดิ์ที่เป็นประธานเนี่ยเขาบอกว่าเด็กออทิสติกหรือเด็กที่มีความผิดปกติทางสมองเนี่ยมีสิทธิ์เท่าเทียมกันครับผมก็เลยสามารถเข้าได้
คนที่แบบว่ามีความชอบในด้าน วาดรูปหรือว่าด้านดนตรีด้านคอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ปุณคิดว่าด้านคอมเนี่ยมีคนสนใจเยอะไหมคะ
เอาตรงๆนะครับตอนนี้ด้านคอมถือว่าสนใจเยอะเป็นอันดับหนึ่งมูลที่เลยเพราะว่าอย่างที่บอกเทคโนโลยีปัจจุบันเนี่ยเป็นเข้าสู่โลก AI เนาะก็จะในมูลที่ก็จะมีการฝึกใช้เทคโนโลยี AI เช่น Gemini ChatGPT แล้วก็ Open AI อะไรอย่างนี้เพื่อฝึกออทิสติกซึ่งล่าสุดเนี่ยมีครูมาสอนเกี่ยวกับ Gemini การใช้เทคโนโลยี AI ในการประยุกต์ใช้ในการสร้างผลงานศิลปะครับ
อ๋องั้นก็แสดงว่าพี่ปุณเก่งเรื่องการใช้คอมพิวเตอร์มากเลยใช่ไหมครับเคยไปแบบแข่งอะไรอย่างนี้หรือเปล่าครับ
พี่ไม่ค่อยบอกว่าตัวเองเก่งหรอกครับแต่ว่าที่พี่ไปแข่งเนี่ย พี่เคยได้รับการทาบทามเนาะจากโรงเรียนวราชาตอนนั้นพี่จบแล้วเขาบอกว่าเนี่ยลองอาจารย์เขาบอกว่าเนี่ยลองไปสมัครดูซิเป็นตัวแทนของประเทศไทยนะไปแข่งอาหรับผมคัดเลือกกับคนพันคนไปอาหรับ14คน1ใน14ผมก็พี่ลองสมัครดูวันนั้นน่ะผมไปแข่งเขาเราคัดเลือกนะที่ไหนนะโรงแรมปินพาเลส พี่ไปแข่งนะพี่คนอื่นนะให้เวลา6ชั่วโมงพี่ทำชั่วโมงนึงเสร็จพี่เดินออกมากรรมการถามทำเสร็จถูกหรือเปล่าเนี่ยพี่บอกรอดูแล้วกันผลออกมาเนี่ยพี่ได้เป็น1ใน14คนนะไปแข่งที่อาหรับ พอไปแข่งที่อาหรับเนี่ยพี่ได้เหรียญเงิน
ตอนที่พี่ไปแข่งเนี่ยพี่ประดิษฐ์อะไร
มันจะมีหลายรายการหนึ่งรายการแรกคือการออกแบบนวัตกรรมเพื่อคนพิการพี่ออกแบบแพมเพิร์สที่สามารถตรวจจับความชื้นหรือปริมาณน้ำปัสสาวะในแพมเพิร์สได้2 รายการออกแบบโค้ดในออกแบบโค้ดรถสำหรับคนพิการ3การแข่งออกแบบโปรแกรม
โอ้ ล้ำมากครับ
Excel และ Word ครับผม
พี่ปุณคะหนูอยากให้พี่ปุณอะฝากบอกถึงคนทางบ้านค่ะว่าพี่ปุณคิดว่าคนทั่วไปเนี่ยเขาเข้าใจผิด
ก่อนได้ก่อน
กับคนที่เป็นออทิสติกแบบว่าด้านใดบ้างคะ
ผมอยากจะฝากบอกคนทางบ้านนะครับว่าแต่ผมเชื่อว่าหลายๆท่านที่อยู่ทางบ้านเนี่ยยังคิดว่าออทิสติกเนี่ยคือคนไร้ความสามารถแต่จริงไม่ใช่นะครับคนไร้ความสามารถตามกฎหมายเนี่ยคือคนที่ศาลสั่งว่าไร้ความสามารถจริงๆแล้วคนออทิสติกเนี่ยสามารถมีความสามารถมีสิทธิ์เท่าเทียมแบบคนปกติครับอย่างแรกเลยนะครับคือแบบโดนบูลลี่อันนี้ต้องมีอยู่แล้วก่อนตั้งแต่ก่อนมีบัตรและมีบัตรเนี่ยก็โดนบูลลี่อยู่แล้วก่อนมีบัตรเนี่ยอย่างพฤติกรรมผมนั้นบอกเลยว่าแย่แต่พอเปลี่ยนแปลงตัวเองมีบัตรผมยอมรับในตัวเองเนี่ยผมที่บอกอะผมไม่ต้องให้คนอื่นมาเปลี่ยนแปลงตัวคนอื่นผมเริ่มที่เปลี่ยนแปลงตัวผมก่อนครับจากสมัยก่อนเนี่ยผมบอกตรงผมไปค้นหาประวัติมานะคนยังไม่รู้จักออทิสติกเลย ผมดูข่าวล่ามโซ่ขังกรงอะไรเงี้ยมีเพียบแต่ปัจจุบันเนี่ยคนเนื่องจากคนมีความรู้มากขึ้นสื่อการสอนเกี่ยวกับออทิสติกมากขึ้นคนก็เริ่มเข้าใจครับดีขึ้นครับดีขึ้น
เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพจิตเนี่ยจำเป็นมาก โดยเฉพาะยิ่งเนี่ยที่เข้ามาดูแลนะผู้พิการที่ไม่ประจักษ์คือกรมการแพทย์นะครับ และโรงพยาบาลที่เข้ามาเนี่ยนะครับที่มาดูแลเนี่ยที่ขึ้นชื่อมากที่สุดเนี่ย โรงพยาบาลยุวประสาทไวทโยปถัมภ์ โรงพยาบาลราชานุกูล ตอนนี้เริ่มนะมีเกือบทุกจังหวัดแล้วนะโอ้โหเป็นอะไรที่ดีมาก เด็กออทิสติกเนี่ยนะครับมีความสำคัญมากเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพจิตเนี่ยต้องดูแลตั้งแต่แรกพบเลยความพิการ นะครับด้วยเหตุเนี้ยเอ๊ะทำไมเด็กๆตัวเล็กๆทำไมต้องให้ยา เห็นไหมครับเริ่มมีเพราะเด็กบางคนสมาธิสั้น นะครับเด็กบางคนก็ซนไม่หยุดนะครับ ยาที่ให้เขาเรียกยาสมาธิผมไม่พูดถึงชื่อยานะครับเราก็เรียกกันสั้นว่ายาสมาธิก็มีความจำเป็นเด็กก็จะได้ทำไมครับลดพฤติกรรมบางอย่างลง นะพฤติกรรมก้าวร้าวหรือพฤติกรรมอะไรก็แล้วแต่พอเด็กพอรู้เรื่องเนี่ยนะครับ เด็กที่รู้เรื่องเนี่ยนะบางครั้งเนี่ยถ้าเพื่อนฝูง หรือสังคมไม่เข้าใจเขาเนี่ยเขาก็เก็บกดนะมีความรู้สึกว่าเขาเป็นตัวประหลาดเห็นไหมครับสภาพจิตเขาก็เสียบางคนก็เป็นโรคซึมเศร้าคนปกติก็เหมือนกัน อกหักรักคุดก็ซึมเศร้านะก็ต้องไปหาหมอเหมือนกันเด็กพิการก็เช่นเดียวกันก็เหมือนกับคนปกติเพราะฉะนั้นสุขภาพจิตก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับเขาต้องมีการพักผ่อนที่เพียงพอ สมมุติเด็กนี่ ถ้าคุณพ่อคุณแม่ตามใจ ให้เล่นเกมโอ้เอาเป็นเอาตายไม่พักผ่อนเลยเด็กก็สุขภาพจิตเสียนะ อารมณ์ก็ไม่ดีเครียดเพราะฉะนั้นบางครั้งก็ต้องไปปรึกษาแพทย์นะครับให้ยาบ้างนะครับหรือจะต้องมีกิจกรรมบำบัดบางอย่างอันนี้สำคัญเพราะฉะนั้นก็จะทำควบคู่กันไปเด็กออทิสติกเนี่ยไม่ใช่ว่าทุกคนนะครับที่จะต้องมาบำบัดทางด้านจิต มันก็จะมีเป็นบางคนเป็นบางช่วงบางโอกาสไม่ใช่ว่าจะต้องบำบัดสุขภาพจิตกันตลอดชีวิตนะครับเป็นบางช่วงบางจังหวะมันมีความสำคัญและจำเป็นคนปกติก็เป็นครับและที่สำคัญที่สุดก็คือบางครั้งเนี่ย คุณหมอเนี่ยให้ยา นะครับเกี่ยวกับเรื่องเราเรียกว่ายาสมาธิเด็กเนี่ยกลางคืนก็จะได้หลับสนิทนะลดพฤติกรรมลงบ้าง ยาสมาธินั้นส่งผลต่อคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะ เพื่อคุณพ่อคุณแม่จะได้พักผ่อนด้วยไม่งั้นคุณพ่อคุณแม่สุขภาพจิตก็จะเสีย เราสังเกตไหมคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกสติปัญญาหรือลูกออทิสติกหรือ LD เนี่ยแกจะเครียด อ่อนไหวมากอารมณ์ก็ก้าวร้าวรุนแรงเพราะฉะนั้นจะต้องได้รับการบำบัดได้รับการดูแลใกล้ชิดเหมือนกันหมดเลยนะครับในจุดนี้มีความจำเป็นครับนะ
สวัสดีครับผม
สวัสดี
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ OIC อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง ซีซั่น2แล้วนะครับผมฟังผมแรปเป็นยังไงบ้าง คอมเมนต์ได้คลิปนะครับ
ข้างใต้ใต้ใต้นี้เลยค่ะใต้นี้
เย้ย
ใต้ใจเลยครับ
เสร็จแล้วนะ โอเค เอาเล่าให้ฟังหน่อยเขียนอะไรบ้างหัวใจเดือนนี้เป็นสีอะไร
สีเหลืองกับสีฟ้าครับ
เพราะว่าหมายความว่ายังไงครับ
เพราะว่าวันนี้เนี่ยได้เจอเพื่อนเยอะครับ
เป็นสีเขียวสีเหลืองแล้วก็สีม่วงครับผม
สามสีเลยหมายความว่าอะไร
ใช่ครับก็สีเขียวก็คือแบบอารมณ์ดีมีความสุขไม่มีปัญหาอะไรใช่ครับ ส่วนสีเหลืองก็คืออารมณ์ดีมากมีความสุขสุดๆไปเลยนะครับผม ส่วนสีม่วงก็คืออารมณ์ไม่ค่อยดีเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งเศร้าใจครับผม เพราะว่าบางเวลาผมก็ร่าเริงเกินเบอร์แล้วก็บางเวลาผมก็ร่าเริงแต่ไม่ได้ขนาดนั้นแต่ว่าบางเวลาผมก็รู้สึกแบบ เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งทำอะไรก็ไม่ค่อยสนุกอ่ะเป็นแต่แค่บางเวลานะครับผมไม่ใช่ทุกเวลาครับผม เช่นตอนที่นั่งอยู่บ้านแล้วผมพับตัวละคร Squid Game ครบทั้ง 32 ตัวแล้วผมก็คิดไม่ออกว่าจะทำอะไรต่อดีครับ ก็เลยไปนั่งตัดคลิปเซ็งๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
สีเหลืองเขียวฟ้าค่ะ รู้สึกว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีค่ะ เพราะว่าเดือนนี้มีอะไรหลาย ๆ อย่างให้ได้ไปทำแล้วก็ได้ไปทำงานบ่อยกว่าเดือนอื่น ๆ เยอะมาก
เป็นสี เหลืองค่ะ เพราะว่า วันที่ 21 หนูจะได้ไปฮาร์เบอร์แลนด์กับเพื่อนค่ะ
หัวใจของหนูเป็นสีเขียวค่ะ เพราะว่าเดือนนี้ได้มาเจอได้มาทำงานที่ OIC แล้วก็ได้พบเพื่อนใหม่ ๆ ค่ะ
ต้นกล้าอยากแก้ไขหรือปรับปรุงอะไรในตัวเองครับ
คืออยากให้ ตัวเองมีความคิด คำถามกับคนพิการมากกว่านี้ครับ
อยากให้ตัวเองมีความเป็นผู้นำที่ดีมากกว่านี้ครับผม
ให้อยากทำงานให้มัน perfect กว่านี้ค่ะ
ก็อยากให้ทุกวันมันดีขึ้นค่ะ แล้วก็ ไม่ค่อยมีอุปสรรคอะไรมาก ๆ ค่ะ
หนูอยากแก้ไขเรื่องการอ่านหนังสือของหนูค่ะ หนูไม่ค่อยได้อ่านหนังสือเลยค่ะ แล้วหนูก็เลยอยากอ่านหนังสือมากขึ้นค่ะ เพื่อที่จะสอบได้คะแนนเยอะขึ้นค่ะ
มีอะไรอยากบอกคุณพ่อคุณแม่ครับ
ไม่มีครับ
ไม่มี แล้วมีอะไรอยากบอกเพื่อนเพื่อนพี่ OIC บ้างครับ
ไม่มีเหมือนเดิม
ทำไมไม่มีอ่ะไม่มีอะไรอยากบอกเพื่อนๆเลยเหรอ
คิดไม่ออก
บอกไม่ออก
ไม่มี ก็อยากจะบอกพี่ทีมงานค่ะ ก็เป็นกันเองน่ารักแล้วก็ friendly ยิ้มแย้มค่ะขอบคุณค่ะ
หนูไม่ได้เขียน พ่อแม่แต่หนูเขียนเพื่อนเพื่อน OIC
บอกมาเลยบอกเพื่อนๆเลยข้างหลังนะ
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub OIC ด้วยนะคะ
อยากให้ติดตาม OIC ไปตลอด เพราะว่าได้รับความรู้ใหม่ ๆ ในทุกวันค่ะ
ก็บอกคุณพ่อคุณแม่ก็คือ I like you ถ้าบอกเพื่อนๆ OIC นะครับผม ฝากบอกเพื่อนๆ OIC นะครับว่าชมรายการให้สนุกนะครับผม ถ้าผมทำอะไรผิดพลาดประการใดก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกด subscribe ช่อง Lady Wheeler Channel ด้วยนะครับผม
OIC นะครับบันทึกหัวใจ เดือนนี้ฉันมีความรู้สึกอย่างไรนะครับโอ้เป็นกิจกรรมที่ดีนะจะทำให้เราเนี่ยรู้ว่าลูกหลานเรานะครับ อารมณ์พฤติกรรมเป็นอย่างไรนะครับ โดยการเปรียบเทียบกับสี นะครับเป็นการฝึกนะหัวใจของเธอเนี่ยเดือนนี้เป็นสีอะไรนะครับ แล้วสีแต่ละสีเนี่ยก็จะมีระดับความรู้สึกนะครับเพื่อให้เขาใส่ความรู้สึก คุณพ่อคุณแม่หรือผู้ดูแลเนี่ยก็จะได้รู้ว่าลูกหลานเราเนี่ยตอนนี้เขามีความรู้สึกยังไง เราจะช่วยเขานะปรับแก้หรือเสริมตรงไหนนะครับ เธอคิดว่าทำไมส่วนใหญ่หัวใจเธอเป็นสีนั้นเห็นไหมครับ ก็เป็นการคาดเดาด้วยนะครับ ถึงว่า อารมณ์พฤติกรรมนะครับจิตใจเราตอนนี้เป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นเราจะได้รู้สึกเขานะครับว่าเขาเนี่ยมีความพร้อมนะครับมีความสุขมากน้อยแค่ไหนจะด้วยเสริมเติมเต็มนะครับให้เด็กของเราเป็นคนที่มีคุณภาพครับ
บันทึกหัวใจที่ทำไปช่วยเราเรื่องอะไรบ้าง
ช่วยเรารู้จักตัวเองเพิ่มขึ้นค่ะ ในแง่ดีแล้วก็ไม่ดีค่ะ รู้ชีวิตประจำวันเราเพิ่มขึ้นค่ะว่า แบบไปรีวิววันที่แล้ว แล้วก็วันก่อนแล้วก็วันนี้ค่ะทำให้เราพัฒนาตัวเองค่ะ มันทำให้จิตใจเราดีขึ้น แล้วก็ ถ้าจิตใจเราดีขึ้นแล้ว เราจะทำของอะไรอื่นๆดีขึ้นด้วยค่ะ
บันทึก หัวใจที่หนูทำไปทำให้หนูรู้สึกดูข้อดีและข้อเสียของตัวเองมากขึ้นค่ะ แบบว่าวันนี้อารมณ์เราเป็นยังไงบ้าง แล้วทำไมถึงอารมณ์เราเป็นแบบนั้นอย่างนี้ค่ะ แบบพอเรา กลับมาอ่านแบบถ้าเราเขียนอะไรดีๆลงไปกลับมาอ่านแล้วก็อาจจะทำให้เราแบบ อารมณ์มันแบบหายไปค่ะอารมณ์ที่ไม่ดีหายไป เรากลับไปมองว่าเราทำไมถึงเราโกรธเรื่องอะไรบ่อยๆ แล้วก็กลับไปมองความคิดเห็นของตัวเองที่เขียนไปว่าเราควรปรับปรุงตรงไหนและอะไรบ้างค่ะ แบบว่าสุขภาพจิตก็ สำคัญ เพราะว่าเราต้องออกไปเจอคนข้างนอกอะค่ะ แล้วแบบ ถ้าเกิดเราสุขภาพจิตแบบไม่ดีหรือเป็นแบบไม่ดีอะค่ะ ก็อาจจะเข้าสังคมยากค่ะ แต่ถ้าเกิดสุขภาพจิตดี happy ตลอดเวลาลันลา ก็เข้าง่ายค่ะ
Oh I see อ๋อ อย่างนี้นี่เอง Oh I see อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง